ครับ สวัสดีครับ เอ้า ยามเย็นแล้วครับ เลิกงาน ล้างเครื่องไม้เครื่องมือเก็บ เอา เหลา อุ้ย
หมุนเลย
ทำไมมันน้อยเลยอ่ะ เมื่อวานหมดไหมเมื่อวานอ่ะ ฮะ เหลา เมื่อวาน ฮะ
เหลือขวด
เหลือขวด โอ้ย น้ำหมดเลย
ครับ
แล้วชูล่ะ เมื่อวานหมดไหม ไม่หมด
เหลือนิดเดียว
เหลือ <laughs> เหลือเศษใช่ไหม
เต็มเลย
อุ้ย
เหลือจะน้ำ
อุ้ย อร่อย อร่อย อุ้ย ดูสิ เปิดดังปรัก เปิดดังปรัก อุ้ย เสียงได้ยินไหมครับ สีได้ยินไหม ความบันเทิงก็มาถึง อ่ะ มาเด้อ ปู่ย่าตายาย กินเหล้ากินเบียร์ นำลูกนำหลาน
ไปกินไม่ได้หรอก
มาครับ FC ครับ ถอนด้วยกัน ถอนสองคนอาจารย์ชูครับ เหลาน้อยก็น้ำใส ไปตามท้องเรื่อง
ไม่เยี่ยง ไม่ย่าง
ตกใจ อ่ะ ไม่ตกใจเหรอ
ตกใจทำไม ตกใจให้เขาหน่อยไปเร็ว โอ้ย โอ้ย ตาย เขาอุตส่าห์สะกิดไม่ตกใจให้เขาหน่อยเลย เป็นไง ชุ่มคอ
ทำไมมันขมฮะ
เบียร์ ถ้างั้นก็กินเหล้าขาวไป เดี๋ยวผมกินเบียร์เอง <laughs> เอามาครับ กินเบียร์ครับผม FC กินเหล้าขาวไม่ดี ไม่ สุขภาพรู้สึกว่าจะย่ำแย่ซะเหลือเกิน
เป็นไร
มันยังไงก็ไม่รู้อะ แต่กินเบียร์ไปพอจะร่างกายสดชื่นหน่อย
กินเบียร์แล้วปวดขา เขาให้กินเหล้าขาว เอาจริง
ผมขี้เกียจไปจีบสาวครู <laughs> กินเหล้าขาวจีบสาวครู ดูสิ เอามา ไอ้นั่นมา เสื้อนะ ทำไมอ่ะ
ส่งรูปอ่ะนะน้อง
นี่ ก็ให้เขาอันนั้นมาเลย เขามีแบบของเขาอยู่ เราไม่ต้องส่งรูป หรือถ่ายเอารูปผมไปไหมล่ะ ลงรูปผมก็ได้ ไม่ต้องลงรูปรถ <laughs> ฮะ ฮะ ก็
เขาอยากได้คู่คนกับรถ
ก็ส่งให้แล้วบอกว่าไม่สวยอีก เอารูปผมที่ยืนกับรถนั่นแหละเอานั่นแหละเอาไปเลยให้เขาทำมาเลยเดี๋ยวเขาก็ออกแบบของเขาเองอ่ะเขามองไปอุ้ยรูปไม่สวยเดี๋ยวเขาก็แต่งภาพเองแหละ พวกนี้เขาเก่งจะตายเขาจะนานเขาชำนาญจะตาย ใช่ไหมเรา เออเดี๋ยวไม่ได้เสื้อใส่ เอาสีอะไร สีน้ำเงิน
สีชมพู
สีอะไรสีอะไร ตัวละ250นะ
ไม่รู้ยังไม่ได้ถาม
ทำไมไม่ถามดูว่าตัวเท่าไหร่ ถ้า250เอามา10ตัว 2,500แค่นั้นแหละอยู่มา250นั่นแหละ เนื้อผ้าดีๆหน่อยเนาะเหลาเนาะ
ไม่กลัว
นี่ เดี๋ยวตอนนี้มันยกกรึบเดียว <laughs> สองกรึบไปเมื่อไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็บัดชื่อปัวแหละ นี่ เราก็เพิ่งเจอไปกรึบเดียว <laughs> จูกระจวย <laughs> เอื้อดูลูกพี่ขมองแล้ว
ไร
วายสิ
<laughs> เออรู้สึกว่าจะเห็นดิแต่ถ้ามองดูดีๆเห็นนะ
น้องจะได้ขนมสี
กระปือ
อ๋อสปือ เออสปือเนี่ยจิ้มกันนี่เนาะ
เอามาจิ้มเหรอเอ้ยเอามาจิ้มเหรอ
เออ เออสปือ
เอามาจิ้ม
ไอสปือภาษาไทยเขาว่าอะไรอะสปืออะ มะเฟือง ใช่ไหม มะเฟือง <laughs> ไม่นี่ถ้ามองดูดีๆมีนะมะม่วงอะถ้ามองหาแบบดีๆเนี่ย สังเกตดูอะ
ไม่มีหรอก
มี มีสักลูกหนึ่งอะ
ตามปี
เออนั่นน่ะ โอ้ หากับแกล้มแล้วครับ จันชูเดินหากับแกล้มแล้ว เดี๋ยว ไอ้นู่น เหลาไปเก็บมะเฟือง ต้องเอามีดมาไหมเอามีดมาฝานไหม
โอ้มี
เออ สะอาดไหมมีดนี้
เดี๋ยวเอาไปล้างก็ได้
เออ
ใจเย็นๆ
นู่นมันต้องไปนั่งมองในห้องครัวนู่นแหละถึงจะเห็น
ตอนนี้ก็ไม่กิน
เออ ไอตอนไม่มีนี่หิวดีนักนั่นเอากล้วยไหนกล้วยขาวอ่ะ เจซาเนาะ
มีเหตุสีเลยนะไปเดิม
เออ เอาจริงๆนะจริงๆถ้ากินเรากินจิ้มเกลือน่ะ กล้วยขาวอ่ะ
ไปเดิมมาสี่ยน
จิ้มเกลือเนาะกินกับเหล้าโอ้ย เอ้ยสมุนไพรอย่างดีเลยแหละ เออ มาครับผม ถอนครับ ก็ทุกวันกินไม่เยอะครับ กินแค่ประมาณ2กระป๋องก็พอแล้ว ถ้าแต่ก่อนนี่ไม่ยอมครับ ต้องไม่ต่ำกว่า4หรือ5เอาละ อันนั้นเพลงเบนบ่
เฮ้
เชิงพัฒนา
เจ็ดหมอ
โอ้ย
มันเจ็ดซี่ปะน้อง
อ่ะวันนี้เราพากันมาแกล้มมะเฟือง
ไอ้ต้องอย่างนี้
เปรี้ยวไหม อันนั้นกินด้วย
แน่นอน
เนี่ยเจ็ดอย่างนี้เลย <laughs>
เจ็ดอย่างนี้เลย นี่แหละ
นั่นแหละ
แล้วแปดยังไงอ่ะ
8เลข0 2ตัวเอามาต่อกัน
คุยกันเอาเอง
อ่ะแล้วนู่พี่ชู
ครับ ทองนะ
เอาจับลอง
อยู่ตรงไหน
เอาจิ้มจิ้ม
เครื่องรถไหน
จิ้ม
รถไหน
<laughs> เปรี้ยวไหมหรือแกล้งเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
แกล้งเอาลองดูอีกทีหนึ่งอ่ะ ลองดูอีกรอบหนึ่ง โอ้ยดูน้ำลาย <laughs> วันนี้ชิ้นใหญ่เลย <laughs> โอ้ดูเหลากลืนน้ำลายตาม
ลงแล้วลงแล้ว
<laughs>
จ้าลงแล้ว
นู่นทองลงแล้ว นู่นไง
เหลากลืนน้ำลายตามเลยวะ
เฮ้ยทำกินยากขนาดนั้นอยากกินเลย ทรมาน
โอ้ เอา ดูทำหน้าทำตาโอ้ตาย FC เอ้ย
แต่ตะเปียเลยแต่กรับกรับเลย
<laughs> ไม่เปรี้ยวหรอกแต่จริงหวานแต่ทำท่าเปรี้ยวไว้งั้นแหละ <laughs> อ่ะสนุกสนานครับ
เปรี้ยวเลยเนาะ เปรี้ยวเลย
ก็เลิกงานแล้วเราก็กินเบียร์กันอ่ะ ก็ เดี๋ยวคอยติดตามพรุ่งนี้เราจะมาดูว่า
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
เขาจะทาสีหรือเปล่าพรุ่งนี้จะได้ทาสีเลยไหมหรือว่าแบบไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันลงแหละ
พรุ่งนี้ได้ทาสีไหม ก็เราแค่ปาดแค่ไม่ให้มันนั่นใช่ไหมอ่ะ คิดดูอ่ะ
ว้ายดูเลย
<laughs> ผมยังกลืนน้ำลายตามเลยสิเอ้ย <laughs> โอ้ย
ดูคือกันเอาเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเรามาติดตามจันชูทำงานต่อไปครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม